โอ้โหอย่างแรงเย็ดเข้รถถังอะไรวะเนี่ยเท่ไม่พอแม่งแรงชิบหายเลย สวัสดีครับผมวันนี้ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ใน Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผมวันนี้มีอะไรงั้นหรือวันนี้มันมีอัปเดตใหม่เว้ยก็คือมีรถถังสีทองนะครับผมทำจากทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะครับผม ทองคำ ยี่สิบสี่ เค ก็คือทองคำที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมวะไม่รู้ <laughs> แล้วก็มีอัปเดตกาลาดใหม่ด้วยดิเนี่ยเป็นไง สีทองอลามเชียวเหมือนบรรยากาศแบบอยู่ในป่าดงดิบ <laughs> ดูดิเออโคตรเท่เลยมีหลังคาหักหักพัง อะไรด้วยนะโอเคผมก็ซื้อไว้แล้วนะครับผมก็ประมาณ แปด แปดแสนหรือเปล่าประมาณแปดแสนในเกมนะครับผมเขาบอกว่ามันมันมีเวลาจำกัดหรือเปล่าเนี่ยเออประมาณนั้นนะ ไม่รู้ว่ามันจะหมดตอนไหนนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่ารถถังคันนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมเออผมขอถามเรื่องหนึ่งไปมันมันเกี่ยวอะไรกับการ์ตูน เอลอะไรโดราโดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะมันการ์ตูนอะไรเว้ย <laughs> มันเกี่ยวกันปะไม่รู้ดิ ใช่ไหม กด next ไปโอเค แล้วก็ซื้อแล้วอยู่ไหนวะ นี่นี่เอา มาแล้ว <laughs> ที่แรกนึกว่าจะไม่มาเอาดิ กดคีย์ไปกด E โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอนอกเรื่องได้ไหม ผมขอเดินชมก่อนผมยังไม่ชมเลยผมซื้อมา หมดประมาณ เจ็ดแปดแสนเงินในเกมนะโอ้โหดูสีแบบมันช่างอลามเหลือเกินทอง ยี่สิบสี่ เค นะ ขอแซะเอาสักส่วนไปขายร้านทองได้ไหมเนี่ย <laughs> เอาสิวมาตอกเอานะตอกเอาทองออกนะ โอ้โหแสงมันช่างจ้าเหลือเกินที่แรกมันอัปเดตมาใหม่เว้ยผมนึกว่ามันเติมเอานะเว้ย ที่จริงมันแบบมันไม่ได้เติมเหรอแบบตกใจมากนะ มันอัปเดตตั้งแต่มามาตั้งแต่เมื่อคืนนะประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน ที่แรกผมว่าจะอัดคลิปแล้วแหละมันดึกเกิน โอเคก็มาอัดตอนเช้าแล้วกันนะ ก็จะประมาณนี้หรือเปล่า ยี่สิบสี่ เค ดูความแรงนี่มันแรงหรือเปล่าวะ ไหนเราลองไปยิงดิ <laughs> เสียงทำไมมันตุบตุบแบบนี้วะ เดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียงในเกมแป๊บนึงนะ โอเคเราต้องมีอรรถรสในการเล่นนะครับผมก็แบบ ต้องบึ้มแบบแบบแรงๆหูแตกไปข้างหนึ่งกันเลยทีเดียว ไม่เอานะเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกับฐานทัพเดี๋ยวทดสอบยิงทหารตายไหมไอ้ไอ้เนี่ยหนึ่งสองบึ้ม นี่รอดปะ โอ้โหอย่างแรงเย็ดเข้รถถังอะไรวะเนี่ยเท่ไม่พอแม่งแรงชิบหายเลย สุดยอด สีมันแบบจ้าเหลือเกินนะมันแบบล่อตาล่อใจล่อตีนมากเลยนะ <laughs> โอเคผมเอามาปั่นฐานทัพดูยิงโอ้โหนัดเดียวจอดเป็นไงล่ะหาแรงเวลารถถังพี่ไอ้น้องรถถังสีทองเคยเห็นเปล่า มีใครมามีใครห้าวแถวนี้ไหมวะ พี่ลองเอามายึดฐานทัพนี่ดูนะ ไม่โดนไม่โดนเวียนละมันเห็นพอเราละมันเห็นเราละ นี่ตายไปโอเคเราจะยิงมันสี่มุม เดี๋ยวผมจะลองมายึดตรงนี้ดูมันจะเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัญญาณเตือนภัยมันเตือนมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงไรอ้าวก็ไอ้ข้างหน้านี่ว่ายิงนึกว่าใคร เอาดีตายไป เอาเอาขี่ขึ้นไม่ได้ โอ้โหมันเป็นรถถังที่แบบโหดูดูดูมันสะท้อนกับแสงนะผู้ชมอือออร่ามาเต็มเย็ดเคนี่พระอาทิตย์อยู่ทางนี้ ใช่ไหมพระอาทิตย์สีขาว <laughs> พระอาทิตย์สีขาว นี่นี่ยิงไงเนี่ย โอ้โหไม่โดนเดี๋ยวยิงประตูดีกว่ายิงประตู ยิงดิมันมีนัดเดียวนะท่านผู้ชมประตูทีเดียวแตก โอ้โหมันช่างจ้าเหลือเกินเอาชนต้นไม้ละ เออ มาทดสอบความแรงโอ้โหมันตายหมดแล้วนั่น ควอดคิว <laughs> ไม่ใช่นะ มันมีสี่ตัวใช่ไหม ตายไปแล้วคนหนึ่งนี่ ยิงโดนปะเนี่ย โอ้โหมีหินบังนะมีหินบังเหรอเรียบร้อย ยิงอีก บึ้ม เราจะเข้ามายึดตรงนี้โดยใช้รถถังทองคำยายยิงดิเออ เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โห รถถังก็ถึกประมาณหนึ่งนะแต่ไม่ถึกมากนะท่านผู้ชม ความถึกความบึกบึนก็กลางๆแล้วกัน เฮ้ยไม่ไม่โดนได้ไงวะ มันจะแตกแล้วเวทมันจะแตกขอยึดตรงนี้ขอยึดตรงนี้ก่อน โอเคเป็นของเราแล้วโอ้ยไม่ยึด นี่มา เดี๋ยวผมขออัพสักหน่อยก่อน โอเคอัพเท่านี้พอ รถถังผมจะแตกวะเนี่ยโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถถัง ทองคำ ยี่สิบสี่เค ของเรา หลอดเลือดผมเต็มนะแต่หลอดเลือดรถถังผมจะแตกละเฮ้ยเฮ้ยมีใครอยู่ด้านโน้นวะเฮ้ยมาดิ เฮ้ยรถถังสีทองมันกันนี่เวะกำลังเห่อเลยใช่ไหมน้อง ยิงยิงมันเลยนี่เลือดลดไปดิ แต่มันยิงผมนัดเดียวผมเรียบร้อยเลยนะ เอาดิ โอ้ผมยิงมันไม่โดนเลยท่านผู้ชม เอาดิ ไปยิงโดนกระแพงเฉยเลยลองเล็งเป้าต่ำลงมา มันกำลังเล็งผมอยู่ใช่ไหมนั่น อย่านะเฟ้ยอย่านะเฟ้ย เฮ้ยมันกำลังจะไปยึดฐานทัพตรงนั้นเลยเนี่ยผมปั่นประสาทมันก่อนแป๊บหนึ่ง มันไม่เห็นผมเลยเปล่าวะ เฮ้ยผมยิงมันไม่โดนเว้ย โอ้โหมันขับหนีละ มาเดี๋ยวเรากลับฐานทัพเราดีกว่าเว้ยเออมันสีสวยดีนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมรถถังทองคำ ยี่สิบสี่ เค ของเราเป็นรถถังที่ออร่าเต็มที่ ความแรงก็แรงตามรถถังปกติแหละโอเค รีบซื้อนะเขาบอกมีเวลาจำกัดใช่ไหม เป็น limited ด้วยเฮ้ยใครได้ไปนี่มัน จะทำให้ฐานทัพเรามีออร่าขึ้นมาเลย ไม่เน้นออกรบนะเน้นสวยงาม <laughs> เน้นจอดเท่เฉยๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรถถังทองคำ ยี่สิบสี่ เค ใช้เงินในเกมก็เออผมก็บอกไปแล้วนะบอกอีกรอบก็ได้ เจ็ดแสนแปดแสนประมาณนั้นไม่ไม่มากไม่น้อยกลางๆน้อยแหละน่าจะน้อยน้อยกว่าพวกเครื่องบิน บี สิบเจ็ด พวกอันนี้อยู่นะ แบบเป็นทองคำอารามไง บี สิบเจ็ด มันทองอยู่นะแต่มันไม่มีทองอารามไงแบบเนี้ย เออ Battleship ก็สีทองใช่ไหมแต่มันก็ทองดำเนาะ แต่อันนี้มันสีทองแบบทองแท้เลย ทองทอง มาโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย ง้อเท่เว้ย